สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พี่จ๋าพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะน้องมีพระบ้านพระเหมาราคาถูกมาแบ่งปันพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆที่สำคัญนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งตรงถึงหน้าบ้านนะคะพี่พี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0993713089 ค่ะ แล้วก็สามารถ add ID Line ได้ที่ kruteaw2533 นะคะ หรือสแกน QR code ตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะ แบ่งปันพระเครื่องราคาถูกกันได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ พี่ FC จะได้ไม่พลาดเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้แจ้งเตือนนะคะ ราคาถูกราคาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะ พี่ชอบถูกใจรายการไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ น้องยินดีให้บริการช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆเดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดไปรายการแรกก่อนเลยละกันนะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆขออนุญาตเปิดเป็นพระซุ้มกอองค์นี้นะคะ ซุ้มกอองค์นี้เนื้อดินสวยมากๆค่ะพี่นะคะ เป็นพระซุ้มกอเป็นพระทางจังหวัดกำแพงเพชรพี่ๆจ๋าดูเนื้อฉ่ำมากนะคะ พิมพ์ลึกมากค่ะพี่เนื้อดินองค์นี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลัง น้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ 1 ค่ะพี่พี่ FC จ๋านะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ 1 นะ ขอในราคา 200 บาทเท่านั้นนะคะ น้องขอในราคา 200 บาทเป็นรายการที่ 1 ค่ะ นะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 2 น้องไม่แน่ใจนะ เรียกว่าพระปิลันหรือเปล่า แต่ว่าเก่ามาก องค์นี้ได้บ้านมาหนูชอบความเก่านะ พี่ดูเนื้อก่อนนะคะ ดูเนื้อดูพิมพ์ค่ะ พี่ดูมวลสารเก่าๆ หนูไม่แน่ใจนะไม่ทราบชื่อหลวงพ่อเลยพี่แต่ดูอยากให้ดูเนื้อ ดูพิมพ์เก่าๆสวยๆไม่แน่ใจว่าจะเป็นสายพระปิลันหรือเปล่านะคะพี่ๆจ๋า เก่าสวยค่ะพี่นะคะ ขอในราคา 300 บาทนะคะพี่จ๋าเปิดเป็นรายการที่ 2 นะคะ ขอในราคา 300 บาท แล้วก็ <coughs> ไปกันต่อรายการที่ 3 เลยนะคะ เป็นหล่อจอบเล็กค่ะพี่นะคะ หนูได้บ้านมาเป็นหล่อจอบบังคานนะคะ โอ้โห พี่ดูใบหน้า ออกเนื้อเงินเส้นจีวรใบหน้าชัดสวยมากนะคะ เป็นเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋านะคะ เป็นหล่อจอบเล็กบังคานค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ เปิดเป็นรายการที่ 3 นะคะ เปิดเป็นรายการที่ 3 ขอในราคาเอา 300 บาทค่ะ แบ่งปันบูชาในราคา 300 บาทเป็นรายการที่ 3 นะคะ แล้วก็รายการที่ 4 ขออนุญาตเป็นนะคะ พระพุทโธน้อยค่ะ พี่องค์นี้ท่านจะเป็นพระผง เนื้อพิมพ์ชัดสวยค่ะพี่เนื้อสวยมาก มีอักขระมียันด้านหลังชัดลึกนะคะเปิดเป็นรายการที่4ค่ะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่4ขอในราคา200บาทเท่านั้นนะคะน้องขอในราคา200บาทเท่านั้นนะคะพระพุทโธน้อยวัดอาวุธแล้วก็ไปรายการที่5นะคะขออนุญาตเปิดรายการที่5จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่แต่ว่าท่านเป็นพระกิ่งของตะเคียน มีลงรักทองบริเวณด้านหน้าเนื้อพิมพ์ลึกชัดสวยค่ะพี่ด้านหลังมียันมีอักขระ เลี่ยมเก่าๆสวยๆนะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่5ค่ะขอในราคา200บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าชอบถูกใจรายการไหนโทรสอบถามได้นะคะ ไปกันต่อเลยรายการที่6ค่ะพี่ FC จ๋าโอ้โหองค์นี้ นะคะเนื้อสวยมากๆพี่ๆดูพระสมเด็จองค์นี้นะคะน่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังแต่น้องไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ๆจ๋าเนื้อมวลสารโอ้โหพี่แน่น แน่นพิมพ์ลึกสวยมากๆองค์นี้นะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่6ค่ะพี่ FC จ๋าขอในราคา300บาทค่ะ นะคะขอเปิดแบ่งปันบูชาในราคา300บาทในรายการที่6ค่ะ นะคะแล้วก็ไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นท่านจะเป็นหลวงพ่อพระปิดตาโอ้โหพี่ดูลักเก่าๆแห้งๆองค์นี้ลักเก่าลักแห้งเนื้อสวยมากๆนะคะให้เดี๋ยวให้ชมช้าๆชัดๆนะคะเป็นหลวงพ่อพระปิดตาหลวงปู่แก้วหลังแบบวัดเครือวันค่ะพี่ๆนะคะพี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาเอา400บาทค่ะพี่ๆนะคะขอในราคา400บาทเปิดเป็นรายการที่7ค่ะ นะคะเปิดเป็นรายการที่7แล้วก็ไปกันต่อรายการที่8นะคะรายการที่8จะเป็นเหรียญกะไหล่ทองค่ะพี่ๆจ๋านะคะองค์นี้เป็นเหรียญกะไหล่ทองคุณ แม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะเป็นเหรียญกะไหล่ทองเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่ๆจ๋าโอ้โหดู ตัวหนังสือคมชัดมาก นะคะ หลังมียันอักขระเลี่ยมตลับเงินผสมค่ะพี่ๆจ๋านะคะน้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่8ขอในราคาเอา400บาทพอนะคะขอแบ่งปันบูชาในราคา400บาทเป็นรายการที่8ค่ะ แล้วก็ไปรายการที่9โอ้โหเก่ามากพี่จ๋า นะคะเป็นเลี่ยมแบบเลี่ยมเก่าโบราณเลี่ยมจับขอบเป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญร5เก่าๆเลยค่ะพี่ๆจ๋า นะคะคราบเก่าขึ้นเลย ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่9ค่ะ นะคะขอในราคา200บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่9นะคะ <coughs> แล้วก็ไป รายการที่10รายการที่10ขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญหนูไม่แน่ใจนะเนื้ออะไรพี่ๆเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะคะเสมา หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดพี่ๆตัวหนังสือใบหน้า นะคะคมชัดสวยเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นด้วยค่ะพี่มีคำว่าใต้ร่มเย็น นะคะหลังอาจารย์ทิม องค์นี้คมชัดสวยมากๆพี่ๆนะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา200บาทเท่านั้นนะคะเปิดเป็นรายการที่10ค่ะ นะคะเปิดเป็นรายการที่10แล้วก็ไปกันต่อรายการที่11นะคะ11น่าจะเป็นไม่แน่ใจเขาเรียกเหรียญกระไหลทองแดงหรือเปล่า หรือว่าหนูเรียกผิดต้องกราบขออภัยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปู่ศรีค่ะพี่ นะคะเป็นเหรียญอายุยืนนะคะมียันตรงบริเวณตรงสังคติ นะคะใบหน้าคมชัดสวยนะคะเป็นเลี่ยมหน้าเขาน่าจะไปชุบทองตลับเงินชุบทองเป็นเหรียญปี 2517 ค่ะพี่ๆ นะคะ อันนี้ไปแบ่งปันบูชาให้เลยนะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจน้องขอในราคาเอา300บาทพอ นะคะแบ่งปันบูชาในราคา300บาทเป็นรายการที่11ค่ะ เป็นรายการที่11แล้วก็ไปกันต่อรายการที่12นะคะรายการที่12ไม่แน่ใจเป็นตลับเงินเก่าๆโบราณหรือเปล่าเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ๆ เหรียญเก่ามากนะคะหลังมียัน อักขระ สวยๆนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่12นะคะขอในราคา300บาท นะคะเปิดแบ่งปันบูชาในราคา300บาทนะคะแล้วก็ ไปกันต่อเลยรายการที่13 13จะเปิดเป็นหล่อเตารีดนะคะองค์นี้ หล่อเตารีดจะเป็นปี05นะคะมีคราบขี้เบ้าคราบเก่าโอ้โหดูพี่ดูฐานบัว เส้นจีวรนะคะแล้วก็ด้านหลังมีรอยตะไบ สวยมากค่ะพี่องค์นี้นะคะเป็นหล่อเตารีดปี05นะคะน้องขอเปิดแบ่งปันบูชาในราคาเอา600บาท นะคะขอ600บาทเปิดเป็นรายการที่13ค่ะ แล้วก็รายการที่14นะคะจะเป็นจอบเล็กนะคะหล่อจอบเล็กบางคานหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆจ๋า เก่ามากนะคะองค์นี้ เลี่ยมเก่านะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาเอาในราคา400บาทแต่อยากให้ชมก่อนจอบเล็กสวยมาก นะคะเลี่ยมเก่าๆขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา400บาทเป็นรายการที่14ค่ะ นะคะแล้วก็ไปรายการที่15จะเป็นเหรียญ นะคะจะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะพี่ๆ สวยมากออกเนื้อเงินเลี่ยมตลับ น่าจะเป็นตลับ เงินผสมหรือเปล่าพี่ๆจ๋าอักขระตัวหนังสือ นะคะคมชัดสวยมากๆขอ400บาทค่ะพี่ๆขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา400บาทเป็นรายการที่15ค่ะ นะคะเป็นรายการที่15แล้วก็ไปกันต่อรายการที่16 16จะเป็นโหได้เก่ามาเลยเป็นสมเด็จเจ้าพระโคหลวงพ่อทวดพระทวดกล่องไม้ขีด นะคะเป็นเนื้อว่านสวยๆค่ะพี่ฟ้องกล่องเก่าๆเดิมๆเลยขอ400บาทค่ะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา400บาทชอบถูกใจรายการไหนอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามได้นะน้องยินดีให้บริการนะคะพี่ๆ เนื้อว่านสวยมากๆค่ะพี่นะคะ นะเป็นพระทวดกล่องไม้ขีดเปิด400บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋าขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา400บาทเป็นรายการที่16ค่ะ นะคะเป็นรายการที่16แล้วก็ไปกันต่อรายการที่17เลย หนูไม่แน่ใจเรียกกิ่งเฉลิมพลหรือกิ่ง วัดไหนนะคะพี่ๆแต่สวยสวยมากเดี๋ยวให้ดูฐานบัวรอบ นะเป็นกิ่งกะไหลทองน่าจะเป็นกิ่งเฉลิมพลหรือกิ่งปาวเรศหนูไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่สวยมากค่ะพี่ นะคะองค์ใหญ่มากแล้วก็เลี่ยมหนาอย่างดีเลยนะคะถ้าท่านไหนแบบ สายพระกิ่งสวยๆใบหน้าชัดฐานบัวพิมพ์ชัดมากค่ะพี่ นะคะขออนุญาตขอในราคาเอา400บาทค่ะ ขอ400บาทเป็นรายการที่17ค่ะ เป็นรายการที่17นะคะแล้วก็รายการที่18ค่ะพี่ๆนะคะ18จะเป็นหล่อหลวงพ่อทาหล่อพ่อทาเก่าๆเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ชัดสวยค่ะพี่ นะคะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก สวยสวย แบบพิมพ์ชัดมากเปิดเป็นรายการที่18ค่ะขอ300บาทค่ะพี่ๆจ๋า นะคะขอ300บาทแล้วก็ไปรายการที่19นะคะ19ขออนุญาตเป็นหล่อหนูไม่แน่ใจเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาหรือเปล่านะคะ เหมือนมีคราบน้ำทององค์นี้เนื้อเก่าฟอร์มดีพิมพ์ชัดมากค่ะพี่เส้นจีวรชัดลึกเลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคานค่ะพี่ๆเลี่ยมตลับเงินผสมนะคะ ขอ400บาทค่ะพี่จ๋า นะคะขอแบ่งปันบูชาในราคาที่400บาทรายการที่19ค่ะ นะคะรายการที่19แล้วก็ รายการที่20ค่ะพี่ๆ FC จ๋า นะคะอันนี้ได้เหมามาเป็นพระ อาจารย์เหล็กใช่ไหมคะพี่ เขาน่าจะเรียกเหรียญผิวไฟไหมพี่ๆจ๋าได้มาแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะพี่ๆ2466มา เหมือนจะมีโค้ดด้วย คมชัดมากไม่แน่ใจสายจังหวัดอะไรนะคะพี่ๆจ๋าเป็นพระอาจารย์เหล็กอ่ะพี่ ขอ300บาทค่ะพี่ๆจ๋า เผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนรู้จัก นะคะน้องเพิ่งเคยได้มาเพิ่งเคยเห็น <laughs> ไม่แน่ใจสายจังหวัดอะไรเหมือนกันค่ะพี่ๆแต่เหรียญคมชัดสวยมากผิวไฟพระอาจารย์เหล็กนะคะขอ300บาทเป็นรายการที่20ค่ะ นะคะเป็นรายการที่20แล้วก็21ขออนุญาตเปิดเป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆนะคะเป็นพระนางพญาพิษณุโลกโอ้โหพี่ดูเม็ดแร่ สวยมากๆนะคะเนื้อแน่นพิมพ์ลึกเนื้อดินสวยเม็ดแร่ น่าจะเป็นตลับเงินเก่าโบราณนะคะพี่จ๋า นะคะขอ500บาทค่ะพี่ๆนะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา500บาท นะคะเป็นรายการที่21ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่22นะคะจะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เก่ามากค่ะพี่องค์ใหญ่ด้วย องค์ใหญ่ด้วยค่ะพี่จ๋าขอ600บาทนะคะอันนี้ไปแบ่งปันบูชาให้เลยมีรอยจานค่ะพี่เสือองค์ใหญ่เลี่ยมเก่าๆนะคะมีชื่อว่าหลวงพ่อปานด้วยขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา600บาทเป็นรายการที่22นะคะเป็นรายการที่22แล้วก็23เปิดเป็นหลวงพ่อทวดสบู่เลือดละกันพี่ๆนะคะ ได้คู่กับองค์นั้นมาพี่ๆลืมแบ่งปันบูชา เนื้อว่านไข่ขาวสวยมากค่ะพี่จ๋าเนื้อแบบแน่นพิมพ์ฟอร์มชัดสวยนะขอ400บาทค่ะพี่พี่ FC จ๋า นะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดรายการที่23ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคาเอา400บาทนะคะแล้วก็ไปกันต่อ รายการที่24นะคะรายการที่24จะเป็น หล่อพ่อทวดก้นลายเซ็นนะคะ หล่อพ่อทวดก้นลายเซ็นฐานบัวรอบ อันนี้น่าจะได้มากว่านี้นะแต่ว่าเหมามารวมมาก็น่าราคาน่าจะไปกว่านี้แต่ว่าหนูแบ่งปันบูชาให้ขอแค่300บาทพอราคานี้พร้อมส่งทุกรายการนะคะพี่ๆนะคะพร้อมจะส่งนะพี่จ๋าไม่ไกลกันวันเดียวก็ถึงขอแค่พี่ รอรับของหน้าบ้านได้เลยนะคะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจค่อย รับแบ่งปันบูชาไปนะคะพี่ๆจ๋า มีคราบยาแดงฐานบัวรอบสวยก้นลายเซ็นองค์เนี้ยมากกว่านี้แน่นอนค่ะพี่ราคาต้องไปกว่านี้แต่ว่าให้ในราคา300บาทเป็นรายการที่24ค่ะ นะคะ24แล้วก็ ไปกันต่อที่รายการที่25เลยจะเป็นเหรียญได้ รายการนี้ฝากมาพี่จ๋า ฝากมาแบ่งปันช่วงสิ้นเดือน นะคะหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ไม่แน่ใจเรียกเหรียญกระไหล่ทองแดงหรือเปล่าแต่เหรียญคมชัดสวยมาก ดูตัวหนังสือพี่ๆใบหน้าคมชัดมากๆอ๋อเป็นเหรียญมหาลาภรู้จักเพราะว่า มีบอกด้านหลังพี่ๆบางรายการหนูไม่รู้จักนะหนูต้องกราบขออภัยนะน้องดูพระไม่เป็นเลย นะคะ2516ดูยันอักขระด้านหลังค่ะพี่ๆเป็นเหรียญมหาลาภสาย อำเภอตาคีค่ะพี่นะคะรายการนี้ฝากมาขอเปิดแบ่งปันบูชาในราคา700 บาทนะคะ เจ้าของเก็บไว้อย่างดีเลยพี่ๆนะคะเป็นรายการที่3เดี๋ยวนะ15 20 25ค่ะ25ขออนุญาตเปิดในราคา700 บาทนะคะ แล้วก็ไปกันต่อ25 26นี่เป็นกิ่งปวเรศค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะกิ่งปวเรศไหมหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน นะคะกิ่งปวเรศเป็นวัดบวรนะคะเป็นกระไหลทองค่ะพี่กล่องเก่าๆสวยๆเลย สวยสวยพี่จ๋า กระไหลทองฐานบัวชัดลึกนะคะ สวยมากเป็นพระกิ่งปวเรศพร้อมกล่องเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยขอ400 บาทค่ะ นะคะขอ400 บาทค่ะพี่ๆเป็นรายการที่26ค่ะ เป็นรายการที่26นะคะแล้วก็ ไปกันต่อรายการที่27ค่ะพี่ๆเป็นมีดหมอเป็นมีดสาลิกาค่ะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมค่ะพี่น่าจะต้องไปแบบ ไม่ต่ำกว่า500นะแต่หนูว่าหนูเอาแบบแบ่งปันบูชาเลยค่ะพี่ขอ400 บาทค่ะ ขอ400 บาทราคานี้โอ้โหเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ไว้ให้ด้วยนะคะมีรอยจานยันหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นมีดสาลิกาค่ะพี่ นะคะเพราะว่าไม่ใช่มีด5นิ้วนะมีดสาลิกา แต่ว่าไม่เล็กมากนะคะ ไม่เล็กมากขอเปิดแบ่งปันบูชาในราคา400 บาทเป็นรายการที่27นะคะเป็นรายการที่27ค่ะพี่ๆแล้วก็27ไปแล้วนะคะเดี๋ยวนะ รายการที่28นะคะ28ขออนุญาตเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานแล้วกันหนูมองว่าไม่แน่ใจหลวงพ่อปานหรือเปล่านะพี่ องค์ใหญ่องค์ใหญ่ มีรอยจานด้วยค่ะพี่จ๋าเลี่ยมตลับจิวเวลรี่สวยๆ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชานะคะรายการที่28นะคะในราคา800 บาทค่ะพี่ นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา800 บาทเป็นรายการที่28นะคะแล้วก็ รายการที่29 29ขออนุญาตเปิดเป็น หล่อเตารีดนะคะหลังตัวหนังสือค่ะพี่จ๋า <coughs> หน้าทอ กราบขออภัยนะคะ หน้าทอค่ะพี่ โอ้โห ลมดำสวยๆ องค์เนี้ย ดูฐานบัวดูหน้าทอแบบชัดลึกตัวหนังสือชัดลึกนะคะ เลี่ยมเก่าๆนะคะ ขอ 500 บาทค่ะพี่นะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา 500 บาทเป็นรายการที่ 29 นะคะ เปิดเป็นรายการที่ 29 ค่ะพี่ๆ แล้วก็รายการที่ 30 ค่ะ เป็นเหรียญกระไหลทอง แต่หนูไม่แน่ใจ เขาเรียกอะไรนะ พระครูเอียเหรอพี่ หนูไม่แน่ใจหลวงพ่อเดี๋ยวนะ พระครูอ๋อ พระครูเอียด หลวงพ่อเอียด หลวงพ่อเอียด ไม่แน่ใจสายจังหวัดพี่ๆท่านไหนนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญค่ะพี่นะคะ อายุครบ 80 ปี อุ้ยหลวงพ่อเอียดหนูไม่เคยได้มาเลย น่าจะฝากมาคู่กันหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลย แต่เหรียญสวย สวยมากๆ กระไหลทอง หลวงพ่อเอียด หลวงพ่อเอียด ยันอักขระด้านหลัง โอ้โห พี่สวยมาก ขอ 700 บาทค่ะพี่ๆจ๋า ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา 700 บาทเป็นรายการที่ 30 ค่ะ โอเค วันนี้สำหรับ EP นี้นะคะ สัก 30 รายการเปิดแบ่งปันพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากเมตตานะคะ ฝากกดกระดิ่งกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เมตตามาอุดหนุนนะคะ เปิดใจมารับชมก่อนได้นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆนะคะสั่งไวส่งให้ไวค่ะพี่จ๋าไม่ไกลกันวันเดียวก็ถึงนะคะ รอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 0993713089 นะคะสำหรับ EP นี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ มาอุดหนุนกันเยอะๆ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ